สวัสดีสบายดีเพื่อนๆที่น่ารักนักลงทุนนะครับสายเลือดเทรดเดอร์ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับ Cryptueng นะครับทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์กับการวางแผนเทรดนะครับ set up นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเนาะจะมีทองคำเนาะ BTC น้ำมัน US30 หรือว่าดาวโจนส์แล้วก็ DE นะครับ แล้วก็จะพามาดูทิศทางของดอลลาร์ก่อนด้วยเนาะ ผมจะทำจันทร์ถึงศุกร์นะเพื่อนแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับว่างวันไหนสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะเสียสละมาทำคริปโตเคอเรนซีเนาะ มองสักเหรียญ2เหรียญนะในช่วงที่เป็นเหรียญกระแสนะครับที่ตัวไหนวิ่งนะครับอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นเหรียญ CHZ เนาะ ที่ผมดูให้นะครับ เนี่ยก็บอกว่าเป็นปลายเทรนแล้วเนาะนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับผมสำหรับ CHZ นะครับผม โอเคนะครับเรามาดูนะครับ DXY ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เป็นแท่ง Day นะครับเมื่อวานวันก่อนปิดเขียวเมื่อวานก็ปิดเขียวเนาะเพราะนั้นเนี่ยนะครับทิศทางของเขานะครับเอาตรงๆเนี่ยเบรกไม่อยู่เลยจริงๆเนาะแต่มองว่าเป็นปลายเทรนได้หรือยังนะครับผมตรงนี้โมเมนตัมยังไปเรื่อยๆของเขานะครับ ผมยังมองว่าขึ้นไปอีกนะครับยังขึ้นไปอีกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นการย่อแล้วขึ้นต่อนะครับ เป็นจบหัว5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ยังตัวอื่นเนี่ยยังสามารถมองลงได้นะครับผมซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับเขาอาจจะแค่ย่อนะครับ3มา4ก็มี ABC เนาะนะครับ ย่อลงอีกสักหน่อยแล้วก็อาจจะขึ้นได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ DXY มองประมาณนี้ครับผมคร่าวๆนะครับผม มาดู DE 30นะครับ DE 30เนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะครับ เราเห็นอย่างนี้ไปหลายจุดอยู่นะครับเพราะเนี่ยผมเมื่อวานเห็นช่วงเช้าๆเนาะวิ่งกันใหญ่เลยนะครับผมไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็ไม่ต้องสนใจเนาะเราเน้นเทคนิคแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำอะไรอยู่นะผมตีโซนไว้ว่าเอ๊ะเราอาจจะรอหัว4ตรงนี้นะครับผมแต่ตอนเนี้ย ยังมองว่าเอ๊ะมันจะจบมันจะเป็น4ตรงนี้ได้หรือเปล่า นะครับ ยังไม่ฝังใจนะครับแต่มองได้นะมองว่าจบ4ตรงนี้ได้เพราะว่ามันมี ABC ข้างในเนาะ ABC ข้างในแต่ผมยังมองว่าเอ้ย มันน่าจะลงได้อีกหัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นการทำหัว4นะฮะที่มี A B C สำหรับเมื่อวานเนาะแล้วก็ ทยอยลงมาตอนช่วงดึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอการลงมาครั้งเนี้ยนะครับมันก็ยังไม่ confirm นะครับว่า 4 จบแต่ว่ามันนับคลื่นได้ ABC เรียบร้อยนะครับสำหรับ ชุดพักตัวนะครับแต่เขาจะพักต่อไหมเนื่องจากตรงนี้ครับเพื่อนๆ ผมมาดูแล้วนะมันยังเขายังลงไม่ชนะจุดนี้นะครับเมื่อไหร่ถ้าเขาลงชนะจุด B นะครับเดี๋ยวเราค่อยมา follow ตามก็ได้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นแค่1 2แล้ว3 4 5นะครับ เพื่ออะไรจบ5ตรงนี้นะครับแล้วก็จบ3ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับมองอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผมแผนผมยังไม่ให้นะครับวันนี้สำหรับ DE เพราะยังคลุมเครือนะครับเพราะว่า1ก็คือ ตรงนี้เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะครับขยับเข้าไปสัก30นาทีสินะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าชนะหรือเปล่า โอเคเสียบไส้ได้นะครับผมแต่ว่าการ confirm ที่แท้จริงก็คือ อันเนี้ยเขาอาจจะลงลึกอยู่นะครับอาจจะลงลึกอยู่นะครับหัว2เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะใช้อันเนี้ยคือทำลายไปแล้วนะครับแต่ว่า จุด B เนี่ยนะครับที่เขาต้องมาทำลายต่อนะครับเป็นจุดที่เราต้องมองนะครับคือ2เนี่ยย่อ2นะครับแล้วลง3เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมที่นะครับเป็น ABC เหมือนกันนะครับนี่นะครับแล้วก็ลงเป็น2 3 4 5เพื่อจบ3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังมองลงได้แต่ว่า ผมไม่สามารถให้แผนได้นะครับตรงนี้เพราะว่าการทำลายโซนตรงเนี้ย จุดเนี้ยมันไม่ชัดเจนคือมันปิดเนื้อไม่ได้เนาะแต่ถามว่า ถ้าคิดเห็นส่วนตัวนะฮะสามารถลงได้นะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจกับแผนก็เลยไม่ต้องให้นะวันนี้ DE ยังไม่ให้แผนนะครับผม US 30 ให้แผนไว้เรียบร้อยนะครับก็มองลงเนาะมองลงนะครับหลังจากเมื่อวานนะทำ correction เป็น A B C เนาะตรงนี้เนี่ยทำอะไรอยู่เนาะทำอะไรอยู่นะครับ หัว4นะครับหัว4กำลังลง5เนาะแล้วก็ มี1นะครับ1ตรงนี้นะครับมี A B C แล้วก็2ตรงนี้นะครับ จุดที่สามารถพิจารณาเซลล์ต่อนะครับก็คือจุด2กำลังลง3นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ US 30มองอย่างนี้ครับ ไปดูตัวอื่นน้ำมันนะครับ น้ำมันมองยังไงนะครับผมน้ำมันก็เมื่อวานเนาะ ขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันนะครับผมลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่เหมือน DE นะครับน้ำมันเนี่ยเขาลงชนะจุด B เรียบร้อยนะครับผม ชนะสวิงตรงนี้ชนะจุด B เรียบร้อยเนี่ยอันเนี้ยเป็นการ confirm ขาลงต่อนะครับแต่เรายังไม่ต้องเล่นนะครับ1มันจะจบตรงไหนไม่รู้ปล่อยเขาเนาะปล่อยเขาแต่2เนี่ยหน้าที่เราก็คือรอย่อแล้วรอกดนะครับผมถ้าจบแถวนี้นะครับผมจะให้แถวโซนตรงนี้นะครับสำหรับ หัว2ที่จะลง3 4 5ต่อไปนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยแผนก็ให้มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้ำมันครับผมโอเคนะครับน้ำมันมองอย่างนี้นะครับผม ใครมองเหมือนกันไหมหรือว่ามองไม่เหมือนกันลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมความจริงผมบอกตรงนะน้ำมันเนี่ยเทรดง่ายนะครับ แล้วเรามาดู BTC เนาะ BTC เนี่ยผม วันก่อนเนาะเสาร์อาทิตย์ก่อน ผมให้จุดนี้เป็นจุด D แล้วก็จุดนี้เป็นจุด E นะครับ มโนไว้แบบนี้แต่ว่านะครับ มันไม่ใช่นะครับแล้วก็เราดูรูปทรงหรือว่าความน่าจะเป็น A ก็ยาว B ก็ยาว C ก็ยาวนะครับ ผมก็เลยให้ D เป็นจุดนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ E เป็นจุดตรงนี้นะครับผมที่มีโอกาสจะจบนะมีโอกาสจะจบนะครับผมแล้วก็ ตรงเนี้ยนะครับมองเป็นการบีบตัวนะครับบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผม ก็คิดว่าโอเคนะครับตรงเนี้ยนะครับเขาบีบอัดราคานะครับถ้าเลือกทางนะถ้าเลือกทางนะครับมีสิทธิ์นะครับถ้า E จบตรงนี้นะครับเป็นการเดานะเพื่อนว่า เราอาจจะได้เล่นนะครับ short แถวๆนี้เนาะเพราะนั้นนะครับ SL ก็ปล่อยนะครับเพื่อนๆ SL ก็ปล่อยนะครับ แต่เราต้องถามตัวเองทุกครั้งว่าเอ้ย เราออกเพราะอะไรนะครับเราออกแผนนี้เพราะอะไรนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าลืม RR ที่คุ้มค่านะครับอย่าลืม RR ที่คุ้มค่าเพราะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการให้แผนที่เป็นการเดาว่าจบ E นะครับแล้วลงต่อนะครับส่วนเรื่องอื่นนะครับค่อยว่ากันเนาะค่อยว่ากันนะครับตรงนี้ RR 1ต่อ1 1ต่อ2นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ1ต่อ 1.6 เราสามารถเก็บได้เลยนะครับประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้1ต่อ 1.6 นะครับสามารถเก็บเป็น TP 1 ได้นะครับตรงนี้ให้1ต่อ 1 1ต่อ 2.2 นะครับในการเข้าแผนนะครับโอเคนะครับ ก็ BTC ผมมองได้อย่างเดียวเลยตอนนี้แล้วถ้ามันไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะครับผม โอเคนะครับแผน BTC ก็ให้เป็นการเดานะครับผมส่วนแผนทองนะครับมองยังไงนะครับ เมื่อวานนะครับหลังจากเขาเบรกลงมาเนาะนะครับ ก็คิดว่าตรงเนี้ยนะครับจะเป็น3นะครับตรงเนี้ยเป็น3นะครับแล้วก็ขึ้น4ตรงนี้นะครับมี A B C นะครับเมื่อวานนะครับช่วงเช้าลงแรงมากนะครับแล้วก็ขึ้นแรงเลยนะครับ มาถึงเส้นตรงเนี้ยที่ผมตีรอนะครับแต่ก็ยังไม่เข้าโซนนะครับเราก็ยังมองช่วงระหว่างวันก็ยังมองว่าเอ๊ะมันจะขึ้นไปเลยไหมนะครับมันจะขึ้นไปเป็น คือจบ1แล้วไป2เลยไหมนะครับที่ผมมองตอนแรกเนาะนะครับ เนี่ยจบ1ตรงเนี้ยนะครับแล้วขึ้นไป2ตรงเนี้ยเนี่ยที่ตีโซนรอข้างบน แต่ตอนเนี้ยมันก็เฉลยเรียบร้อยว่าโอเคมันไม่ถึงโซนข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยที่มันลงมาเนี่ยนะครับเขายังไม่จบ1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมมองตอนเนี้ยนะครับมันเป็นการทำ A นะครับ B นะแล้วก็ C ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับ สามารถจบ4ได้เลยนะครับมันไม่ใช่2นะครับมันเป็น4นะครับ4ของ1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้4จบเนี่ยมันก็กำลังลง5นะครับผมสีฟ้านะครับผมสีฟ้านะครับแล้ว4ไป5ตรงนี้นะครับมันมีอะไรนะครับมันก็จะมี1นะครับมี2นะครับมี3มี4มี5ลงมานะครับเป็น impulse ลงมานะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาจะสามารถลงได้นะครับผมก็มองอยู่แถวโซนนี้แหละครับ ประมาณ1617เนี่ยมาแน่นอนนะครับแต่ว่า ไม่ทราบว่าจะถึงข้างล่างไหมประมาณ 1,600 นะครับแต่ว่าเอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับ1617ถึงแน่นอนนะครับแล้วก็ จุดที่เราจะเข้านะครับเราก็ควรจะรอเขาย่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ จะมองเป็น ABC ได้เลยไหม นะครับ มองได้นะครับมองได้นะครับเพื่อนๆคิดกันยังไงเนาะ อาจจะขึ้นอีกสักหน่อยแล้วลงนะครับเพราะนั้นเนี่ย <coughs> แผนเนี่ยนะครับเป็นการให้โดยเพื่อนๆหรือว่าผมเองเนี่ยนะครับหน้างานจริงก็ต้องยืดหยุ่นนะครับไม่ใช่ว่าเห็นแผนออกตรงเนี้ยก็ออกเป๊ะตามแผนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัจจัยหลายอย่างในการเข้าทำ <coughs> นะครับ ถ้าขึ้นไปนะครับ ในโซนนะครับเขามี hidden หรือเปล่าโอเคตรงเนี้ยเกิด hidden นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนตรงเนี้ยแผนที่ผมให้นะมันคืออย่างน้อยๆเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันมี ความแน่นอนในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับเราอาจจะไปดูเช็คคลาสสิกใดก็ได้เนาะเพราะนั้นเนี่ยนะครับ รอเขาเข้าโซนอย่างเดียวเนาะในหัว2นะครับในหัว2แล้วก็จะพิจารณาออกไหมหรือไม่ออกนะครับอันนี้แล้วแต่การตัดสินใจนะครับผมไม่ได้แนะนำให้ใครนะครับมาบอกมาแนะนำให้ลงทุนตามผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโอเคให้มองเป็นแผนเป็นแนวทางนะครับผมส่วนตัวผมยังมองลงนะครับสำหรับ ทองคำแล้วก็ตัวอื่นหลายๆตัวเนาะ โอเคนะครับสำหรับแผนวันนี้นะครับรวดเร็วทันใจเนาะเราคุยกันแบบ ธรรมดาธรรมดาแล้วก็ให้แผนไปส่วน mindset นะครับถ้าว่างวันไหนผมมีเวลานะครับผมจะมาจัดให้เพื่อนๆเนาะวันนี้มาเร็วเคมเร็วครับผมวันนี้ Cryptueng ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามแล้วก็ดูคลิปนะครับผมสวัสดีครับ